สวัสดีครับ วันนี้ทินะครับ เพจ ที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ วันนี้เราพามาดูสวนทุเรียนนะครับ อยู่ที่ปัถวี ห่างจากเทศบาลปัถวี ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ มีเพื่อนบ้านเรือนเคียงนะครับ เหมาะแก่การทำ บ้านในสวนนะครับ แล้วก็ ทำเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยนะครับ แปลงนี้ ก็มีทุเรียนอยู่ในสวนแล้วนะครับ มีทุเรียนเล็ก แล้วก็มีทุเรียนที่ให้ผลผลิตได้แล้วอยู่ประมาณสี่ปีห้าปีนะครับ แปลงนี้นะครับ เนื้อที่อยู่ที่ สามไร่สองงานสิบเก้าตารางวานะครับ ก็ เป็นแปลงที่ เหมาะแก่การ ทำเศรษฐกิจพอเพียงอีกหนึ่งแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูในที่ดินนะครับ แปลงนี้สามไร่สองงานสิบเก้าตารางวานะครับ บอกขายอยู่ที่สองล้านเจ็ดนะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็ มีบ้านมีอะไรแล้วก็มีสระน้ำ เหมาะแก่การทำเศรษฐกิจพอเพียงมันอย่างมากนะครับ ส่วนพื้นที่แปลงนี้นะครับ แปลงที่เราบอกขายอยู่ตรงนี้ข้างๆกันนะครับ ก็ ถ้ามีการซื้อนะครับ มีการบำรุงต้นทุเรียนดีๆนะครับ ก็จะสวยเหมือนแปลงข้างๆนะครับ นี่ฮะ สามไร่สองงานสิบเก้าตารางวา มีสระน้ำในเนื้อที่นะครับ ซึ่งลึกนะครับ ประมาณสองช่วงรถแมคโคร น้ำไม่แห้งนะครับ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วม อยู่อำเภอมะขาม ตำบลปัถวีนะครับ จะพาเดินไปดูสระน้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัว L ซึ่งจะยาวมาจากด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัว L พื้นที่จะติดกับคลอง น้ำนะครับ ข้างๆก็จะเป็นป่ายางนะครับ ของส่วนข้างเคียง นี่นะครับ พื้นที่ยาวเป็น ตัว L มานะครับ ยาวลงมายาวลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว L ออกไปฝั่งนี้ขวามือนะครับ สุดถึงกอไผ่นู่นเลยครับ สระน้ำเพียงพอต่อการทำสวนนะครับ นี่ครับ น้ำเยอะนะครับ สระน้ำในพื้นที่ ระบบน้ำท่อวางไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ในพื้นที่มี โรงขนำ ที่ทำเป็นเพิงไว้นะครับ พักอาศัยได้ นะครับ แต่ เป็นแค่เพิงหลังคาเฉยๆนะครับ เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยพักผ่อนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นทุ่งนานะครับ มองเห็นเขาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามไร่สองงาน สิบเก้า ตารางวา พิกัดอยู่ที่ปัถวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ สองล้านเจ็ดแสนนะครับ สนใจยังไงครับ สนใจสอบถามมาได้ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง ทีครับ สวัสดีครับ